แต่ก่อนเราเคยได้ยินคำว่าหมดทางรักษาใช่ไหม
อืม ครับ
ทำไมจริงผมก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมีเหรอคนไข้ที่เราไม่มีทางรักษาเขา ผมก็มามามาเอะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราตั้งคำถามผิด ว่าเราจะรักษาอะไร อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะรักษามะเร็งแล้วรักษามะเร็งไม่ได้แล้วเราก็บอกว่าหมดทางรักษามะเร็ง แต่เรารักษาคนไข้ต่อได้
อืม
ว่าให้เขาไม่ทุกข์ทรมาน ให้เขาไม่เจ็บปวด ให้เขาอยู่อย่างมีคุณภาพให้เขาได้อยู่กับครอบครัว ผมเลยไม่พูดอีกแล้วนะครับคำว่าหมดทางรักษา ผมจะพูดว่าเราจะรักษาคุณจนถึงเวลาสุดท้ายอย่างเหมาะสม เพราะเราจะมีเป้าหมายที่มันเปลี่ยนไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมก็บอกว่าจะต้องเน้นกับนิสิตแพทย์ที่ผมสอนเสมอว่าเราจะไม่บอกว่าเราหมดทางรักษา เราจะหมดทางรักษามะเร็งไม่เป็นไรแต่เรารักษาคนไข้ต่อได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็เป็นแนวคิดซึ่งมันเปลี่ยน mindset ผมแล้วก็วิธีการ approach ผม แต่ก่อนนะผมรู้สึกว่าพอเราหมดทางรักษาคนไข้ที่เป็นโรคนั้น
อืม
เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ถูกแล้ว เราพูดคนไข้ไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้เราพูดได้เลยว่าเราขอเปลี่ยน goal การรักษา แล้วอันนี้มันทำให้คนไข้รู้สึกว่าเอ้ยเขามีทางต่อเขาไม่ถูกทอดทิ้ง
อืม
เพราะเราจะอยู่เขาไปเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งเป้าหมายร่วมกันให้ชัดเจน